เยอะผมผมน่าจะรอเอา carry ก่อนนะครับ นี่ไง carry ตายไปก่อน ขอ ulti หน่อยดิซิลลี่เออก็มาดิครับ ถือว่าคุ้มแล้วมาจังหวะนี้ผมลำเลยครับลำเข้าในป้อมเลยครับลำเข้าแล้วก็เดินไปกลางนี่ไงมาละ มาแล้วครับ ก็ลำไปดีลำไปเลย เพิ่มให้นะครับผม แล้วจังหวะนี้ผมชิงคลิปเขา
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่น Floren ในเซต ในเซตไอเทมนักแข่งนะครับผม
เก้าชิดยกจ้วงแทง
ก็ เออ <laughs> ชนเลนเวเลสด้วยเกมนี้น่าจะง่ายอยู่ คือวันนี้ผมจะมาทำเซตเซตที่ผมจะมาใช้เซตนักแข่งที่เขาใช้แข่งแข่งกันในอ่า ในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาในแข่งระดับนานาชาติที่ผ่านมาเนี่ยครับผม ก็ เซตก็จะมีเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม อ่า และตอนนี้อ้าวเหมือนเพื่อนจะบวกกันอยู่นะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อ่า ต้นเกมเรา เราเจอเวเลสนี่เราสู้ได้นะครับ เวเลสคือแพ้ทางเรานะครับ คือแพ้ทางเราเนาะ อุ๊ย อ้าว เรียบร้อย <laughs> ตาย พูด พูด พูดจบปุ๊บตายปั๊บเลย <laughs> เวเลสแพ้ อ้าว แล้วแพนด้ามาจังหวะนี้ โอเคมา มาดิแพนด้า นี่ไงครับ สวยครับผม ส่วน เอ่อ เซตเวเลสเขาจะใช้พลังแฝงไอ้นี้เนาะ พลังแฝงไอเอ้ย ทุย เซต Rov:Florentino นะครับ เขาจะใช้พลังแฝง อ่า เกราะนะครับผม เมื่อเรา เมื่อโดนทำ damage เยอะๆ เราก็จะเพิ่มพลังนะครับผม แล้วก็มีเกราะเพิ่ม เพิ่มให้นะครับผม โอเค แล้วจังหวะนี้ผมชิงคลิปเข้าไปแล้วลำเรียบร้อย โอเค ผมก็ได้สองคิวมานะ จังหวะนี้ เราก็พยายามดูเลนนะครับผม เลน เลนกลาง แต่ว่าตอนนี้เรา เราค่อนข้างที่จะโดนปั๊มเลนเยอะนะครับ ก็ พยายามเคลียร์ wave ก่อนนะครับ ค่อยเดินไปแท็กกลางนะครับ มีโอกาสเราค่อยเดินไปนะครับ แต่เราต้องดู wave เราก่อนนะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อืม เราพยายาม เราต้องพยายามเวลาชนเลนกับฮีโร่อื่นๆน่ะ พยายามอย่า อย่าโดนคิวหรือว่าโดนปั๊มเลนนะครับผม เพราะมันจะทำให้เรา จนนะครับ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
อืม เฮ้ยแล้วเวเลสโดนเรียกไปว่ะ เขาเรียกเวเลสไปแล้ว โอเค เราก็เคลียร์เสร็จปุ๊บเรา
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
wave กลางยังไม่เข้านะ เราก็เดิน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 มาดูเลสก่อน โอเค เลสมีเราก็เอาเลส เลสเพื่อนไป เพราะว่าเราเห็นแพนด้าอยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้ ในจังหวะนี้เราได้ เราได้เลสนะครับผม แพนด้าก็จะไม่มีเลสใช้นะครับผม
ขอให้โชคเข้าข้างคุณ
ก็จะเล่นยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ อืม แล้วก็เวท เวทได้คือเวทนะครับ ส่วนคลิปกลางเราไม่ต้องไปแท็กก็ได้นะ ถ้าเราเวทได้นะคุ้มกว่าแท็กคลิปกลางนะครับเพราะมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม แล้วการที่เราไม่แท็กเวฟกลางมันก็ทำให้เพื่อนตังเยอะขึ้นนะครับ มันก็ดี มันก็ดี ดี ดีไปคนละแบบเนาะ อืม โอเค จังหวะนี้ผมอันติไม่ได้ เอาแล้วมาสองตัวมันจะเล่นเหรอ เอาผมไม่ได้หรอก ฟิกนี้ก่อน โอเค ก็ Florentino เป็นตัวที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นยากพอสมควรนะ ถ้าใครแบบว่า อยากลองเล่นอยากลองหัดดูก็
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืม เหมือนมาสองตัวเดี๋ยวผมขอรับ
ช่างเหรอ
ผมขอรับแป๊บนึง
เอาไว้ค่อย
เอาแล้วแพนด้า อ๋อ แพนด้าทำอะไร แพนด้าไม่เป็นเหรอ อะไรเนี่ย งง โอเคผมก็เก็บไปสามคิวแล้วจังหวะนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อืม เลนกลางเพื่อนก็เคลียร์ creep นะ ส่วนผมก็ต้องเคลียร์ creep wave บนแล้วก็เอา เอาป้อมอ่ะ เออ พยายามกดป้อมอย่าให้เวเลส คือเวเลสเกมนี้เดินเยอะ เพราะเขาเขาอยู่เลนเขาอยู่เลนชนเลนกับเราไม่ได้นะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อืม แล้วเหมือนแต่ผมต้องเคลียร์ creep ก่อนว่ะ ใจอยากเอามากเลยนะ เฮ้ย มาผมต้อง ulti ก่อนเลย ผมต้อง ulti กันก่อนแล้วมาจังหวะนี้ ลิเลีย ก็มาดีครับ อืม เกือบ มาจากไหนไม่รู้นะ แต่ผมเห็นใน minimap ว่าลิเลียเขาเดินมานะเมื่อกี้ โอเค เหมือนเลนล่าง เหมือนเพื่อนจะขึ้นมาโซนตอนนี้วะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องกัน อื้อหือปลาดอกวาวด้วย
ยกจ้วงแทง
ไม่เป็นไร โอเคได้
หนึ่ง
เขาเรียกกลับไปหมดเลยวะ ดูดิ โอเค ผมก็ได้มาเป็นฟอสเขียบนะครับผม ขึ้นมาเป็นฟอสเขียบแล้ว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
นี่เหมือนเพื่อนเราจะสลับใช่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเรา
สิ
ผมก็คงต้องเดินลงไปกันล่าง
ถูกโจมตี
เพราะเอลสูตรเขาเดินไปกลางแล้วอะ อืม เหมือนเลนบนเดี๋ยวก็ได้นะ น่าจะได้อยู่ โอเค เหมือนกัน แลกกันไปนะ บนกับล่าง ผมต้องรอเคลียร์ wave ก่อน จริงๆเราเล่นอ่าเขาเล่นพลังแฝงนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานะ
แถวนี้สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
คือเลทต้นเกมอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าช่วงกลางๆเกมอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ เอาเรื่องเลยอ่ะ Florentino ช่วงกลางเกม ช่วงประมาณสัก สิบนาทีกว่าๆน่ะ คือเอาเรื่องละ เริ่มเอาเรื่องละ ของเซตนักแข่งนะ ที่ที่ผมเล่นมาหลายๆตานะ อืม จังหวะนี้ ได้ป้อมคืนละ โอเค แล้วก็เสีย tower ไปสองตัว เอ้ย สอง tower แล้วก็ได้ขึ้นมาสอง tower จังหวะนี้แพนด้าอยู่ข้างบนนะครับผม เราก็เวท buff blue แพนด้านะครับ
วุ่นวายเสียจริง
เหมือนเดิมครับ อืม
ว้าว
เหมือนผมรอดักได้นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเดินกลับมา แล้วก็เดินไปกลางนะ นี่ไงว่าละ ว่าแล้วครับ ก็ลำไปดี
มาดวลกับข้า
ลำไปเลย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ลำให้สุดอะดิเออ เรียบร้อยครับ
ขอให้โชคเข้าข้าง
<coughs>
Your tower has been destroyed.
อืม ผมว่าเขาน่าจะเล่น dark หรือเปล่าจังหวะนี้
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
อ๋อไม่เล่น แพนด้า แพนด้ามาแล้ว แพนด้าอยู่เลนล่าง แพนด้าอยู่ล่างสองตัวกับ carry เลนกลาง เอ้ย ป้อมกลางเราหายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเราทำเลนไปก่อนนะครับเบเลสก็อยู่ข้างบนก็คลิปบนก็สูงอยู่
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อืม carry อยู่นี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจอ carry อ๋อ เจอว่ะ แต่ว่าคลิปไปแล้วนะ เวเลสจะเดินเข้ามา นะ โอ้โห เราต้องรีบออก เวเลสจะเกี่ยวเราเฉยเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อืม เลนกลางน่าเล่นเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์ wave เราเคลียร์ wave ล่างก่อน เราเคลียร์ wave ล่างก่อน แล้วค่อย ค่อยคิดอีกทีว่าเราจะทำอะไรนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เพื่อนเขาเรียกไปรวมข้างบน แต่ผมว่าผมน่าจะเอาเลนล่างได้นะ
An ally has been
ฝีปากของท่านช่าง
อืม
defeated.
ผมน่าจะเอาเลนล่างดีกว่า
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เพราะว่า เอ่อ คุ้มนะ เขาเล่นคุ้มนะ เรา เราได้ตัวหนึ่ง เขาก็เสียมาตัวหนึ่ง นี่ นี่นาคอสก็ได้แพนด้ามาด้วย ถือว่าคุ้ม เฮ้ย แล้วมาจังหวะนี้ผมลำเลยครับ ลำเข้าในป้อมเลยครับ ลำขอลำสักทีนึง โอเค กดไอ้นี่ก่อนเออ
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
กัน damage
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกมนี้ผมว่าถ้าไม่เล่น ถ้าไม่เล่น อ่า เขาเรียกว่าเล่น เล่นแยกๆ หรือว่าเล่นแบบว่าเล่นเสี่ยงๆ คงไม่แพ้นะเกมนี้ เพราะว่าเกม รูปเกมมาดีมากเลย เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> นาคอสโดน นาคอสซวยนะครับ เมื่อกี้
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
อืม แล้วเหมือนเขาจะเดินมาว่ะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
ผมต้องรอดู ต้องรอดูนะ เผื่อเขาโซนเอามังกร เราต้องรอ รอดูก่อน เออ ถ้าเขาไม่เอาค่อยวาร์ปกลับ อืม นี่น่าจะไม่เอามังกร แล้วก็วาร์ปกลับ ลิเลียดิ ลิเลียโดนดิ นี่ไง ว่าละ เดินเข้ามาในพุ่มไม่มีคนเช็คไง
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เมจเราดักอยู่พอดี โอเค ชิ้นที่สองเราขึ้นเป็น อ่า Diminisher นะครับ เป็นดาบที่กดแล้วอ่ะ กดแล้วมัน เขาเรียกว่าต้านสถานะกัน damage อ่ะ เออ พูดง่ายๆก็กัน damage ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้อ่าน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
พูดผิดก็ยังไง เอ้ย พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านดู อืม จังหวะนี้เหมือน เหมือนจะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
นาคอสไปล่างผมก็ต้องเล่นโซนๆบนนะครับผมถ้านาคอสเขาเล่นเลนไหนเราต้องเล่นสวนๆกันกับนาคอสเอาแล้วจังหวะนี้โอ๊ยโดนขัด ulti แพนด้าก็อยู่เอ้ยแต่ว่าผมน่าจะล้ำได้นะ ผมน่าจะล้ำได้โอ้โห skill หนึ่ง cooldown ช้า อืมลด cooldown ยังไม่พอนะครับ
เรากำลังถูกโจมตี
อืม เฮ้ยแล้วนาคอสได้โอเคนาคอสได้มังกร
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เราจะเล่นเล่นสวนกับนาคอสนะเราจะเล่นสวนกับป่านะถ้าป่าไป เลนไหนเราก็
คิดยกจ้วงแทง
อ่า เราก็จะไปอีกเลนหนึ่งนะครับผม
ขอให้โชคเข้าข้าง
เออมันแล้วแต่ป่านะ บางทีมันแล้วแต่ป่านะครับ
หนึ่ง
บางทีป่ามันเป็นตัวป่าที่แบบอย่างเช่นมันเป็นตัวนาคอสอย่างเงี้ยมันเร็วไง ถ้าเราไปเล่นเลนกับเลนนาคอสบางทีเราอาจจะเดินตามนาคอสไม่ทันอ่ะเออเข้าทุกคนเข้าใจ feel ไหม เข้าใจ feel ไหมว่าทำไมเราถึงต้องแยกเล่นกับนาคอสอืม ถ้าเราไปเดินเดินตามนาคอสนาคอสมันพุ่งไปสามสาม skill สี่ skill มันถึง creep แล้วเอ้ยเอ้ยมาเอาเหรอเอาเหรออย่านะ <laughs> อย่านะเออถ้าข้อนาคอสมันพุ่งไปสามสี่ skill มันก็ถึง creep แล้วแล้วมันก็เคลียร์ creep เร็วด้วยอ่ะเฮ้ยจังหวะนี้ผมว่า แพนด้าน่าจะโดนแพนด้าน่าจะโดนแล้วลำไปจังหวะนี้อือโอเคไม่เป็นไรครับอ้าวแล้ว mage เราเก็บลิเลียนาไปได้ สวยงามนะ ขอเรียกมาจังหวะนี้ผมเข้าไปไม่ได้เพราะเพื่อนตายไปก่อนแล้วนาคอสก็ตาย อืม ชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ผมได้เป็นทอยมานะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่างเอิ่ม
จังหวะนี้บวกกัน บวกกันเยอะผมผมน่าจะรอเอา carry ก่อนนะครับ นี่ไง carry ตายไปก่อนขอ ulti หน่อยดีเฮ้ยเออเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับอืมเอา dark ต่อเลยครับจังหวะนี้ Iron Body ยังอยู่นะครับ แล้วก็เก็บ Iron Body ไว้นะครับผมเวลา dark มันตัน <laughs> dark มันตันมันจะไม่ได้ตันเรานะครับนี่ไงเห็นไหมมันจะไม่ตันเรา เฮ้ยพลิกมาตันทีนึง อืมเรียบร้อยสวยครับ จังหวะนี้เราก็ได้ dark ได้คนด้วยนะคุ้มมากเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ก็คิวคิวไปเจ็ดตัวละผมน่าจะปล่อยเลนล่างนะครับ
ออกมาแล้ว
เพราะว่าผมทำเลนบนถ้าปล่อยเลนบนผมจะทำทำไม ถูกต้องไหม <laughs> ถ้าปล่อยเลนบนมาผมจะไม่ได้ตี creep และ creep มันก็จะไม่ได้ตังค์เยอะนะครับเพราะว่ามันแชร์กันทุกคนเนาะเออปล่อยเลนล่าง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย มาดวลกับข้า
นี่ขอลำในป้อมเลยละกันขอลำในป้อมเลยละกันสองตัวก็ไม่หวั่นลำในป้อมลำในป้อมนาคอสปล่อยผมปล่อยผมเพื่อน
โชค
ปล่อยผมเลยปล่อยผมเลยครับโอเค เกือบเก็บไปสามตัวนะได้สองตัวแต่ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้โคตรเอานะเซตนี้คือมันมันถึกอ่ะเออคือเข้าใจว่าเข้าเข้าใจ feel ว่ามันถึกปะ อารมณ์ประมาณว่าถ้ามาสองตัวหรือว่าตัวหนึ่งนี่โอกาสโอกาสที่แบบว่าเอาเอา Florentino ลงนี่คือน้อยมากอ่ะ ยิ่งแบบเป็นตัวที่แบบว่า
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เป็นตัวที่แบบว่า เป็น ทำดำเอเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าตัว skill อ่ะมันไม่เข้าอ่ะเข้าใจไหม โอเค ตอนนี้ผมคิวไปเก้าตัวแล้ว
รวมตัว
เดี๋ยวขอเอาป้อมบนก่อน มาดิ เฮ้ย ขอ ulti เอ้ย เอ้า ulti ไม่โดน เอาเรียบร้อยจังหวะนี้
วายเสียจริง
โอ้โห ดิ้นไม่ได้เลยครับ โดน slow โอ้โห เกือบนะ เฮ้ย แต่เหมือนเพื่อนเราก็ตายเหมือนกัน จังหวะนี้แล้วมังกรพากันเอามังกร เออ เรียบร้อย เหมือน เหมือน carry เขาจะเริ่ม late แล้วนะ เนี่ยพอเริ่มไปสิบ สิบห้า
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
สิบสามนาทีเนี่ยเริ่มสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย ช่วงนาทีที่
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
carry มันเริ่มแรงแล้ว ช่วงประมาณสิบนาทีนี้ carry ยังไม่เท่าไหร่นะ
ช่วยดู
จังหวะนี้ต้องบอกเพื่อนรอรอรอเนี่ย ถ้าเราไม่เล่น ถ้าเราไม่เล่นมั่วเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเข้าไป ulti นะ เราโอกาสแพ้แทบจะไม่มีเลยนะ แต่เมื่อกี้คือผมมั่วไง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แล้วเพื่อนก็เข้าไปตามก็เลยตายตายกันแบบสองสามคนน่ะ นี่แหละ เราพยายามถ้าเกมนำพยายามอย่าเล่นมั่วนะ ผมบอกเลย เอาจริงๆเกมนำไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าแบบว่าเรา แต่ว่าคือเกมโซโล่เราเราไม่สามารถที่จะแบบว่าบอกเพื่อนได้หรือว่า
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ไอ้ control เพื่อนได้อะพูดง่ายๆอืมมันมันมัน control ยากคือตัวผมอะเล่นโซโล่แล้วผมจะรู้ดีว่าการ control ให้คนอื่นไอ้เข้าใจหรือว่าไอ้เนี่ยมันมันยากมากนะ
จ้วง
ถึงเราจะบอกบางทีเขาก็แบบบางคนเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าเรามาโซโล่ไง
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อืมแล้ว carry ตีรี่ตีเร็วมากเลยเอ้ยตีดีมากเอ้าโอ้ยเดินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเวเลส
ระวัง Dark Slayer
นายเดินเข้ามาเกี่ยวอย่างนี้เลยเหรอ
เอช พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอ้โหเฮ้ยแล้วนาคอสเราไปหล่อยบ้านมานี่ผมแอบอยู่ตั้งนานนะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
เขาน่าจะเช็คเฉยๆแหละมั้งอืมผมก็พยายาม พยายามเคลียร์ creep บนนะครับ เคลียร์เคลียร์บนสูงไว้นะ offlane อ่ะ พยายามเคลียร์บนสูงไว้ ถ้าเพื่อนจะเอา dark นะครับ เพราะว่า เอ้ย เข้าไปเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้กดดาบเมนิเชอร์ แล้วผมลำโอ้โห เกือบได้สองตัวนะเนี่ย
ปรับตัว
เฮ้ย
และก้าวข้ามขีดจำกัด
โอ้เกือบได้สองตัวว่ะ เฮ้ย เราเหมือน เหมือนเมื่อกี้คือผมตัดไปคือแพนด้า คือคือผมตายแต่ว่านาคอสเข้าไปเอาไปลาด dark ได้นะ เออสวยว่ะ สวยสวยสวย จริงๆเมื่อกี้เกือบแพ้นะเหลือแค่นาคอสตัวเดียวนะที่แบบว่ายังอยู่อะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
แล้วเข้าไปลาด dark ได้เฉยอะ แล้วแล้วเก็บแพนด้าไปด้วยอะ โคตรโคตรเอานะผมผมตัดออกนะเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ทำเลนบนไปก่อนนะ เนี่ยถึงบอกถ้าเราไม่เล่นแย่หรือว่าเล่น
ยกจ้วง
เล่นแบบมั่วๆเราก็มีโอกาสชนะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ว้าว
อืม เอ้ยอีกอย่างคืออ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเขาจะเอาวะเขาจะเอาผมวะ ส่วน
ก้าวคิดยกจ้วง
ไอเทมที่สามที่ที่สามคืออ่าเกาะเอไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าไอเทมที่สี่ก็เป็นอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
จะมีกันเวทนะครับ กันเวทแล้วก็เกาะสะท้อนแล้วก็เกาะเกิดนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเล่นว่ะจังหวะเนี้ยผมผมเอายังไงดีวะ ใจก็อยากเคลียร์ wave wave บน wave อย่าเพิ่งเดินไปดิ wave บนยังไม่เข้าเนี่ย เพื่อนเหมือนจะแบบว่ากดดันเขานะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ออกมานะเฮ้ยแล้วนาคอสเข้าไปล้วงจังหวะนี้เอาแล้วนาคอสตายไปก่อนนะเอาแล้วแต่เอสูเก็บนี่ผมต้องรำแบบตัวโอเค อะไรวะคลิปมันเข้าพอดีแล้วเหมือนเพื่อนตีบ้านนะ จบผมกำลังจะรำไอ้ carry พอดีเลย โอเค ก็นี่เป็น solo rank นะครับผมก็เก็บอันดับที่หนึ่งไปนะ ช่วงนี้ผมก็ เออจะเล่นเขาเรียกว่าเล่นฟอร์เรนนะเออผมจะเก็บเม็ดฟอร์เรนด้วยก็ใครชอบก็